สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Triton Sport เหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็นสีขาวตัว gls นะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วเรามาดูว่าคันนี้มันแต่งอะไรบ้างแต่แตกต่างจากคันเดิมแบบไหนบ้างหรือแนวทางการแต่งช่วงนี้มันเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นเหมือนเดิมฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นี่จะเป็นฟิล์มของ สาม เอ็ม รับประกันเจ็ดปีนะครับของ Auto House นะฮะแล้วก็ไล่ลงมาปื๊ดนี่ โลโก้ Triton Sport นะครับสีดำตัดกับรถสีขาวนะครับตัวนี้ลูกค้าชอบเป็นกระจังเดิมๆไม่เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าดำนะครับก็จะมีตรงนี้ชุดแต่ง จะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับใช้กันชนหน้าตรงนี้ก็จะมีไฟนี่เลย ไฟ daylight นะครับวิ่ง สองอันเลยนะครับเวลาสตาร์ทรถก็จะมีสองอันเลยเพิ่มความสปอร์ตความปลอดภัยความเท่ ให้ลูกค้านะครับมาด้านข้าง <coughs> เสียงไม่ค่อยมีฮะไม่ค่อยได้กินน้ำ ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อหกหมุดหมุด นะครับอ่าเป็นแนวออฟโรดนะครับเป็นล้อสิบแปดนะครับนี่เลยยางนะครับนี่เลยมันเตอร์ อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยว ต้องล้างเคลือบสีอะไรสีที่พอดีรถออกเร็วต้องรีบรีวิวนะครับมาด้านนี้ก็จะเป็นการใส่ข้างนะครับ Triton Sport โลโก้ นะครับผมแล้วก็มีนี่เลย กันรอย เวลาเราจับตรงนี้ก็จะไม่เป็นรอยนะครับว่ารอยแหวนรอยอะไรเงี้ยก็จะคือกันได้เยอะนะครับตัวนี้เป็นคิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมมี ไฟไฟเลี้ยวให้เวลาปลอดภัยเวลาเลี้ยวโผล่หน้ามาจากกลางคืนเงี้ยฮะมันจะได้เห็นรถเรานะครับ มีบันไดข้าง ตัวนี้จะเข้ากันดีนะครับนี่มี ซุ้มล้อเหมือนเดิมครับกับล้อหลังดูมัน match กันมากแล้วดูนี่เลย เดี๋ยวนี้ของนิยม The Hulk Outlander ช่วงนี้จะน้อยหน่อยนะครับช่วงนี้จะเป็น The Hulk จะมาหน่อยฮะมันใส่ทรงมันบึกบึนทรงมันเท่นะครับหรือไม่ก็ Outlander ของขาด <laughs> นะครับเพิ่มด้วยความสปอร์ตด้วยนี่ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นดำเงานะครับ เวลาเรามองไกลๆอ่ะแสงมันจะไม่กระจาย มันทำให้แบบคมเวลาที่เรามองเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อ่ามันจะดูสวยขึ้นนะครับตอนนี้จะเป็นนี่เลย เขาเรียกอะไร อ่าคิ้วคิ้วข้างหลังคิ้วดาบนะครับเป็นสีดำเงานะครับนะครับรับกับตรงที่เปิดนี่หมดเลยทั้งชุดเลยนะครับมี กันชนท้ายตรงนี้ก็จะมีกล้องถอยให้ลูกค้ามีระบบ เอ บี เอส อี บี ดี มีการลื่นกันถลายให้ครบนะครับ มาด้านข้างนี้ให้น้องปุ้ยแพนนี่ ก็ของของด้านนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนที่เรารีวิวฝั่งนู้น ลองชมความสวยความงามก่อนนะฮะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาดูข้างใน ตัวนี้ตัว จี แอล เอส Auto ขายดีมากนะครับแต่เป็นเบาะเบาะผ้านะครับสามารถเปลี่ยนเบาะหนังได้แถมหรือซื้อเพิ่มอะไรค่อยว่ากันนะครับหน้าหน้าปัดน้ำมันมีมีน้ำมันให้ทุกคันนะครับออกรถที่นี่มีจอรองรับ Android นะครับมีกล้องถอยนะครับดูนี่สวยงาม ตอนนี้มีเพิ่มกล้องหน้ารถให้ลูกค้านะครับติดไว้ อ่า นี่เลยข้างในภายในสีดำหรูหรา ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเซลล์ต้องได้เหมือนเดิมนะครับช่องทาง YouTube หรือติดตามทางเพจนะครับแล้วก็ฝากติดตาม อ่า YouTube เพจครบแล้วฮะ <laughs> ก็ฝากเบอร์เซลล์ต้องไว้ข้างล่างนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรือแนะนำลูกค้ามาก็ก็ขอบคุณมากครับยินดีบริการนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ